อ่ะเดี๋ยวผมส่งไปให้เลยพี่ใช้ด้วยนะ
โอ้พี่บอล้
ได
แต่ว่าไม่ใช่พี่เอาไปล้างตรงอื่นนะ
ทักไปไม่เคยตอบสักอย่าง
อะไร
ได้
โอ้ยงานมันเยอะ
ไปซื้อให้มันน่าสนใจ
หนูไม่สำคัญแล้วไง
งานมันเยอะและแก๊งเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอา
ก็คน32
ชิลอยู่เนาะ
ตอนเนี้ย
ได้ airdrop ได้อะไรเขาบ้างไหมเนี่ย
มัน ไม่ได้เล่นเลยดอกไม่ไหวเลย
เอาทำไมอ่ะ
ทำไม มันไม่ทำไมมันก็สู้แก๊งชายไม่ได้ไง
เฮ้ยแต่ฉลาดนะที่เอาคนไปฟาร์มเหมืองก่อนอ่ะเหมือนรู้อนาคตอ่ะของเหมืองแพงแน่100% patch หน้า
พี่รู้ได้ไงว่าหนูไปฟาร์มเมืองมา
ก็พี่บินไปดู
อุตส่าห์ไม่บอกใครแล้ว
จริงเหรอ
ก็ patch หน้าทุกอย่างมันใช้ของเหมืองหมดนาโนใหม่อะไรพวกนั้นเป็นของเหมือง
ไม่คือหนูนี่หนูไปฟาร์มเอามาเตรียมอาวุธให้เด็กใหม่
เอวุธอะไรอ่ะ
เด็กใหม่ ก็เตรียมอาวุธไม้มีดไงธรรมดา
อืม
ใช่ น้องหนูไอ้นี่เขาไปทำอีกแก๊งหนึ่งแยกกัน
MK เหรอ
ใช่ใช่ใช่
MK Queen นะ
ใช่
อืม
ก็ช่วยกันทำนั่นแหละ
แก๊งหญิงเยอะจังวะที่นี่
ไม่มีอะไรหรอก เยอะนะพี่
แล้ว LK อ่ะ LK เขาไหวหรือเปล่า LK ตอนนี้
ไม่ได้มองเป็นคู่แข่งตั้งนานแล้วนะ
ไหว ใช่เหรอ
ใช่
แล้วเป็นไงในแก๊งตอนนี้เป็นไงบ้างขาดตกบกพร่องอะไร
ก็ หน่อยแต่เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ไม่ได้ไอ้นี้
ได้ได้ได้ค่อยว่ากันแล้วกัน
หนูจะพูดอะไรแล้วว่าหนูลืม
อะไร
ก็อ๋อโอเค เลดี้ ใช่ไหมวะ
เออ
เออหนูจะพูดอะไรแล้วว่าหนูลืมอ่ะพี่บอลขัดหนูทีเดียวหนูลืมเลยเด้อ อ๋อหนูจะถามว่าไอแล้วอืม ตอนแรกเห็นว่ามีแก๊งหญิงเขาจะขึ้นหลายแก๊งอะเขายังจะพี่บอลยังรู้ไหมว่าเขายังจะขึ้นอยู่หรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะน่าจะขึ้นอยู่หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ พี่ไม่รู้อะไรพี่มุ่งเน้นทำระบบอะเลยไม่งั้นถ้าพี่หยุดประเทศมันจะน่าเบื่อทันทีเลย มีงานพี่เยอะตอนนี้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยในชีวิตจริงอะ ขนาด stream พี่ยัง stream บ้างไม่
อือหือ
stream บ้างเลยเนี่ย
อือหืออือหือ
อืม
stream ออกกำลังกายสิพี่ชอบดู
แต่แก๊ง เออหนูชอบดูนะเวลาพี่
ผม stream ไปแล้วรอบนึงไม่ใช่เหรอพี่ไม่เห็นเหรอพี่
stream กินสเต็กอะ
เห็นพี่ดูอยู่
บังบัง
ผมขอไปเป็นเทรนเนอร์ให้พี่ๆได้ไหม
พี่บอลหล่อขึ้น หล่อขึ้นนะเนี่ย
บังบังบัง
ได้เลย
<laughs> เออนี่พี่บอล
เอาซีเรนสนใจมาเข้า train พี่เวลาพี่ train ได้นะ หุ่นดีแล้วหุ่นนาฬิกาทราย
นะหนูไปหนูไปหนูไปเจอพี่วี่มา
เจอเหรอ
เจอ OC พี่วี่เมาอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้เมา
เออ
อ่า
อะไรล่ะ
บังบังบัง
เธอเจอฉันเหรอเธอไม่เจอฉันหรอก
ไป
<laughs> ก็หนูเห็นพี่แต่พี่ไม่มาหาหนูแค่
บังแบ่งกล้ามหน่อย
ไปนะ
นั้นเอง
ใช่เหรอ
บังแบ่งกล้ามหน่อย
ใช่
เหมือนกับมึงบ้าหรือเปล่า
เราไม่โทรมาเหรอ
พี่
ไป
ดำ
วี่หนูทักพี่ไปพี่ยังไม่ตอบเลย
ดำด่าดำอย่าดำอย่ามึงจะกอดนะมึงอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้สัตว์อย่ามาใกล้
พี่ไม่เห็น
ป้าแล้วพี่สาวไปไหนอะ
ดูสารรูปตัวมึง
เดี๋ยวไว้นัดกัน
ได้เลยครับ
ป้าเพิ่งเข้ามาเหรอเพิ่งว่างเข้ามาใช่ไหมวันนี้
อดัมแล้วพี่บอลเป็นไงบ้างครับแก๊งพี่บอลเป็นไงบ้าง
เดดโนต เดดโนต
บอลบอลอดัมกอดพี่อุ๊ยอดัมหมาเด็กกินหมาเด็กของคุณ
มึงกอดมึงตายอ่ะมันกอดก็มันตายพี่เราดูพี่เราดูมาสิพี่เราดูมาสิพี่เราดูมาสิ
<laughs>
ไหนเดโนเหรอ
พี่ดูตัวมันพี่ดูตัวมันดินั่นอ่ะด้านหลังพี่อ่ะพี่ดูนี่นะ
แต่ไม่เป็นไรนะอดัม
น่ะวิ่งอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ถึงแก่ความตายแล้ว
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงรอดตายได้ยังไงวะไอเด็กเหี้ยฮะ
สวัสดีครับ
มึงหนีจากความตายได้เหรอ
สวัสดีครับพี่สาว
นั่นอ่ะ
หนูกี่ขวบโลก
อ๋อ หนูมีอะไรจะบอกพี่บอลอย่างนึงหนูลืมหนูนึกออกแล้ว คือว่าหนูอ่ะได้หัวใจของไดมอนด์เฮดกลับมาในแก๊งหนูด้วย
ใครไอแพน
น้องชมพู่
ฮ่าฮ่าไม่ต้องบอกหรอกรู้อยู่แล้วไอแพน
<laughs> รู้ได้ไงอ่ะ
ตัวลั่นเลยดิ มันกลับมาได้ยังไงมันหายไปไหนมาพี่เห็นช่วงหนึ่งลงแต่
แพน
มันไปซื้อคอมมาแล้วไง
story เล่นบาคาร่า
บ็อกเซอร์เพิ่ง ไปซื้อคอมมาแล้ว
ก็ผมเห็นแต่มันลง story เล่นบาคาร่าอ๋อมันได้บาร์มาเหรอ
ก็ขึ้นแน่ละหนูเปลี่ยนคนแล้วก็ทีนี้แพนก็จะกลับมา ช่วยซิลินแล้วก็มีเพื่อนแพนมาอีกสี่คน
เอาตัวลั่น
หืม
ที่เป็นเซตเพื่อนเขาใช่
มาเลยเดะฮะน่ะ เออ
ใช่ใช่ก็แต่ก็ต้องขึ้นอาวุธให้เพื่อนเขาใหม่ก็ไม่นี้แต่ว่าก็ดีแพนจะได้มาเล่นกลางไฟ
เอ้ยไม่ยากก็บอกคนในแก๊งไว้ดิวันพรุ่งนี้แบทเทิลพาสมาก็ทำภารกิจเอาเลยไม่ต้องเติมสักบาทด้วยทำภารกิจอะ
ท่านโดย
อือหือ
ทำภารกิจเอามันได้เตียวทุกคนแน่นอนอะ
ท่านโดย 2,000ท่านโดยจะเอา
แต่ว่าอย่าพลาดนะอย่าพลาดสักวันอะ
ไปหรือเปล่า
ใช่หรอได้ตีหรอ
ใช่ใช่ใช่ ได้ตีมันมีกล่องตีเลยนะกล่องตีไป10
ได้เดี๋ยวหนูค่อย
กล่องเลยนะพาร์ทอะ
โอเค
สายฟรีอะสายฟรีเลยแบบไม่ต้องเติมอะ
แต่ถ้าพี่บอลว่างหนูขอโทรหาสักทีเถอะ
ได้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 
จะคุยเรื่องนี้แหละนิดหน่อยโอเคพี่
ได้ แต่ค่อยว่ากันตอนที่พี่ว่างแล้วกัน
กาชาจะมาอีกไหมมีคนเขาจะอยากเติมเหมือนกัน
กาชาสิ้นเดือนนู่นอะมันไม่มากลางเดือนอยู่แล้ว น่าจะช่วงสิ้นเดือน
แต่แพนเขาเข้ามาเดินเล่นแล้วนะพี่ยังไม่เจอเหรอ
อืมเจอแล้ว
พี่วี่เจอยังพี่บอลเจอยัง
ทีหนึ่งเจอแล้วทีหนึ่ง
ไม่เจอเลย
คนแม่งเยอะเลย
เดี๋ยว
ใช่
พี่ช่วยเรื่องอาวุธนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้พี่คือว่าจริงๆอ่ะ
เห็นว่าน้องๆเข้ามาใหม่
เปลี่ยนคน
นี่พี่มีนี่อยู่พี่มีเพชรเขียวจะมาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวพี่มีของเหลือในตู้เล็กน้อยไปเอาเดี๋ยว
ก็ ไม่ได้เยอะมากพี่
เผื่อเอาไปตีดีกว่าไปหาเองนะเว้ย ไม่ได้ใช้อ่ะ
มาเพราะจะเอา copper ไปให้น้องตีอาวุธนั่นแหละ
อ่ะขึ้นมา
ถ้าพูดตรงๆแบบหนูก็ต้องดันอาวุธใหม่กันเยอะอ่ะเพราะว่าน้องที่ออกไปเขาก็มีอาวุธแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆแก๊งก็อย่างนั้นแหละ ที่เป็นเอ็กขึ้นมาใหม่ไอ้แท็กยังนั่งฟาร์มเลยขนาดหัวหน้าแก๊งยังต้องนั่งฟาร์มเลยเห็นไหมไอ้แท็กอะ
แต่ว่าหนู ใช่ใช่หนูเห็นอยู่
ขยันชิบหายนะพี่เห็นมันทั้งวันทั้งคืนเลยนะเว้ยไอ้แท็กอะ
ใช่
เหมือนมันว่างอะ
พี่บอลเหรอว่าตอนนี้ไดมอนด์เฮดหญิงเขา ยุบหมดแล้วนะเมืองอื่นอ่ะ
ใช่เห็นละ ไม่รอดเลยเราถือว่าสุดๆแล้วนะ
แล้วของหนูอะ <laughs> พี่คิดว่าพี่
เออ มันทำยากแก๊งหญิงทำยากกว่าแก๊งชายเยอะ ยากกว่ามากอ่ะ
บอลคิดว่าหนูจะเลิกทำตอนไหน
พี่ก็ไม่รู้ดิ
ไดมอนด์เฮดเลดี้
ถ้าที่พี่ดูเราก็เรื่อยๆนะไม่เห็นจะเป็นไรดราม่าก็ผ่านมาไม่หยุดเลย นั่นเรื่องปกติ
รู้ไหมว่าหนูจะเลิกทำตอนไหน
ตอนไหน
ตอนที่พี่เดินมาบอกหนูว่าพี่ไม่อยากให้ทำแล้ว
นี่แหละต้องแบบนี้แหละ
ใช่ นั่นคือเป็นสิ่งเดียวที่หนูจะหยุดทำ
แต่ไม่ต้องแบบนี้แหละ
ต่อให้หนูแบบจะเจอเรื่องอะไรก็ไม่ยอมไม่หยุด
อ๋อสตาร์ที่สตาร์เห็นว่าบอกที่สตาร์โดนไอ้นี่เหรอโดนเบบี้บีกด
โดนอะไร ไม่รู้เลยพี่อาจจะ
มันก็โดน
น้องบอกหนูเคยถามอยู่เขาบอกว่าเขาติดข้างนอกกันเยอะแล้วแบบว่าอาวุธมันก็ดันยากอะไรอย่างเงี้ย
นี่มันหล่อว่ะ
ผมหนีค่าหัวอยู่นะพี่ ผมโดนล่าค่าหัว
จะยิงเลยนี่หว่า
มันแอคทำไมวะไม่ได้ครึ่งกูนะเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ นิวเยีย
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวหนูจะเอาไปให้น้องเด็กใหม่
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
โอ้ยเด็กใหม่หนูมีแต่ขาว
พี่บอล
ซีรีส์เรียก
ผมว่าไม่ได้ครึ่งพี่บอลเลยครับพี่บอลหล่อมาก
342ครับ หนูไอตอนพี่มีกล่องตีไม้ขายบ้างไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่มีแค่นั้น ไม่มีแต่พี่มีไม้นะเอาไม้มาล่ะไม้พี่มีเยอะนะ
ไม้เอาพี่
จะได้ไม่ต้องไปทำอ่ะไปทั้งหน่อยไปพี่ให้ไปเรียกอะไร
342ครับจะต้องตีไม้พู
ฮัลโหลครับเฮีย ฮัลโหลครับเฮีย
เก็บตู้เลยเก็บตู้เลยว่าไงครับ
ครับขอบคุณครับ
ใครมีอาการอ่ะทิศ
นั่นนะคะ
มีไวเบขายไหมครับ
เป็นไรอ่ะ
ไวเบเหรอดูแป๊บ ไวเบมีนิดนึงอ่ะเอาปะล่ะ
พี่ทิศมีอาการเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เก็บแป๊บหนึ่ง
มีไอเบเท่า
พี่ทิศ
ซื้อเก็บเลย
ไหร่ครับเฮียขายเลยเท่าไหร่
มีอาการเฮ้ย
อ่ะอยากซื้อเลยเท่าไหร่ล่ะไอ้หนม
ผม45ได้ไหมครับ45,000
เอาเขียน
ผมต้องการ36 34
ทิศน้ำเดินเหรอ
ขายปูน
ขวดอ่ะ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ไหมครับมีคนขายปูนไหม
ลายอ่ะน้ำลายอ่ะ
ครับผม
เอาไปทำอะไรหนุ่ม
เอาไปตีปืนไกลครับ
เก็บดี
อะไรเอ้าน้ำลาย
โอนตังมา 1319
แบบหิวอ่ะหิวอ่ะจนแบบไอเนี้ย
1319 น้องเอามาเลย
พี่บอลขอบคุณนะครับหนูจะให้น้องตีไม้พูพอดี
เออ
เดี๋ยวอยากได้พวกกล่องตีอะพี่ว่าเขามีแก๊งไหนมีขายบ้างไหม
ของตีพี่มีเลยเดี๋ยวของตีแม่งพี่เปิดพี่ชอบเปิดอะเปิดหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
มันจะมีตอนขึ้นแก๊งอะบางทีแก๊งไหนเขามี
มันใช้อะไรอีกบ้างมันใช้แค่นั้นใช่ไหม
ใช้ถ้าหลักๆก็ใช้ไม้กับพลาสติกที่หายากๆอะครับ
อ่ะ พลาสติกพี่น้อย เราเลขอะไรไอ้หนุ่ม
แล้วก็
จะเอาให้เนี่ย30เท่าไหร่
145ครับพี่ชาย
เมื่อกี่อันเนี่ยสรุปอะ
34ครับ
ไอ้ซีเอานี่ไปด้วยเดี๋ยวซีเรื่องอะไร
342ครับพี่
เดี๋ยวไปได้แฟชั่นเดี๋ยวพี่มี30 อันพอดีเลยไม่ได้แลก
อุ้ยขอบคุณครับ
เดี๋ยวลองไปแลกดูเผื่อได้ตัวอะไร
แฟชั่นรอบนี้ อ๋อที่พี่ปื้อซื้อให้หมดแล้วแหละพี่
เก็บไว้แลกรอบหน้าก็ได้
น่าจะมีครบทุกตอน
แลกอะไรหนุ่ม
ได้เลยขอบคุณครับ
145ครับ
มาเอากันมา
เท่าไหร่ครับเนี่ย
1319 อ้าวแล้วไม่คูณเลขไอ้น้อง
ไอดีอะไรครับเนี่ยครับ
45,000เนี่ย45,000เนี่ย
รับเจ็ดครับรับเจ็ดครับรับเจ็ด
คูณกับ 34 อันมันก็ 1,530,000 เอา 1,500,000ถ้วนมา1319
ใครมีบัตรตีอาวุธขายไหมครับ รับบัตรตีอาวุธครับพี่ มีใครขายบัตรตีอาวุธไหมครับ
ไหนใครหาปฏิวุฒิมานี่ดิมาใกล้ดิมานี่มานี่
ผมเองพี่ชายผมเองพี่
ไอ้วอลโซนปะ
มึงเรียกอะไร
ผม 1787ครับ
แข็งๆอ่ะ
เอา21ใบพี่
เจ็ดครับรับเจ็ด
ใส่ครับพี่ชาย
ว่าให้มึงฟรีไปไปไปฟรีไป
อุ้ยขอบคุณครับพี่ชายขอบคุณครับ
เลขอะไรนะเฮียผมไม่ได้ยิน
รอ
พี่ว่าไอ้สองคนนี้มันไม่ขนา
ครับ
1319
มืออะ แข็งๆอ่ะ
1319น้อง
ห้าม ข้าถามหาพวกแข็ง
เฮ้ยน้องมึงนานเนาะเออได้ละเอาซีเรน ซีเรน ใช่ปะ
เจ็ดครับรับเจ็ดมีอะไรขายเจ็ดไหมครับ
ใช่ปะเนี่ย ซีเรน อ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนพี่ต้องไปเตรียมสคริปต์พรุ่งนี้มีเล่นใน KOD ที่นี่ ซีเรนได้ยินไหมเนี่ยไม่ได้ยินเสียงซีเรนอะ ซีเรนไม่ได้ยินเสียงนะเอ
หนูกดปิดไมค์เออได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
อเขาว่าอยู่
หนูได้ยิน
แก๊งว่ามันเดินไปแล้ว
เออหนูเห็นแล้วหนูเห็นพี่รีวายเขามาบอก
ใช่ใช่พรุ่งนี้จะเล่นกับ
เล่นพรุ่งนี้กี่โมงพี่
น่าจะเล่น2 ทุ่มมั้ง เดี๋ยวพี่ขอไปเตรียมหลังบ้านก่อน
อือหือ
มันปรับเวลารีนะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปมันรี
ได้เลยพี่
ไอเนี่ย มันยาวอ่ะ
อ๋อ ที่นี่เหรอ อ๋อ
ใช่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  มันจะรี3 ทุ่มอ่ะ
พี่บอล คิดว่าหนูยังเหมาะกับทำแก๊งอยู่ไหมหนูแบบบางทีแอบคิดมากนะ
มันก็อยู่ที่ตัวเองไง ใครกำหนดเราได้นอกตัวเราเองอะ ไม่มีนะ
นั่นแหละที่หนูบอกว่า
ตัวเราเองแหละที่จะบอกได้ว่าเราโง่หรือเราควายหรือเราดีพอหรือไม่ดีพอเป็นตัวเราเอง
<laughs>
ตัวเองบอกตัวเองเลย
ถ้าหนูจะเลิกทำก็นั่นแหละมีเหตุผลเดียวคือพี่เดินมาบอกแต่ถ้างั้นหนูก็ไม่เลิก
อืม นั่นแหละสู้ๆมีอะไรก็บอกนั่น
ขอบคุณครับ นี่แต่ที่หนูหายไปหนูไปหนูรอสอบข้าราชการมานะถ้าหนูติดล่ะทำไงล่ะทีนี้
โอ้ เอาดีๆติดเลยเหรอเป็นอะไรเป็นครูอะไร
หนูต้องเลิกเล่นเกมมาดี ครูดนตรีคือหนูที่หนูหายไปเนี่ยไอ้7
เยส
วันอ่ะมันไปเอาใบประกอบมาเตรียมสอบไอ้เนี่ยเดือนหน้าแต่หนูไม่ได้อ่าน
ใช่เหรอ
พี่บอลสวัสดีครับพี่บอล
หนังสือเลย
เฮ้ยครูดนตรีไม่ต้องอ่านหรอกสวัสดีครับน้องชายพี่เจอกันน้อง
อ่านหน่อยเถอะมันเป็นข้าราชการ
<coughs> ทำอะไรอยู่ครับพี่บอล
พี่กำลังจะไปเตรียมสคริปต์เนี่ยพรุ่งนี้มีเล่นใน KOD ที่นี่
เนี่ยผมมาขึ้นแกงที่นี่ครับพี่
ใช่เหรอ
เนี่ยผมถือปืนอยู่
ตาปืนมาจากไหน
สวัสดิการครับพี่ผมมาขึ้นผมมา
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ขอปืนสวัสดิการเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เอาแก๊งชื่ออะไรอ่ะ
ยิงไม่ไกลนะ ไอเซนเทียไหมครับเซนเทีย
อ้าวเพิ่งขึ้นอ่ะนะ
ใช่ครับน่า2 วันแล้วไหมครับ2-3 วันแล้ว
เพราะก็ประมาณที่พี่บอกให้ไปรับปืนเพิ่มไหมได้ปืนเพิ่มไหมล่ะที่พี่ให้สภาประกาศไปอะ แล้วมีปืนอะไรบ้างเนี่ย
ไม่แน่ใจผมเพิ่งเข้ามาเลยครับ ก็มีแค่อันนี้อันเดียวเลยครับพี่ยังไม่ได้ตีบวกเลยเพิ่งได้สดๆเมื่อกี้เลยครับ
เออ ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวหลังพี่เล่นเคลดีติดเดี๋ยวพี่ลองให้ตีสัก20-30ชุดนะ
ได้ครับเอ้ยอยากเล่นด้วยครับพี่เต็มยังครับพี่อยากเล่นด้วย
เธออยากลองตี ฝั่งพี่อะเต็มแล้วไปขอฝั่งเล็กดิเต็มหรือยังอะ
โอ้น่าจะเต็มเหมือนกันนะพี่
ฝั่งพี่อะล้นเลยแหละฝั่งพี่อะ ไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้าไว้โอกาสหน้า
ได้ครับพี่ชายได้
ได้น้องชายเดี๋ยวเจอกันน้องเดี๋ยวเจอกันมีอะไรบอกพี่นะเถอะไว้เจอกันน้อง
ได้ครับได้
พี่บอลขอบคุณนะคะสวัสดีคร
เดี๋ยวเจอ ได้ไว้เจอักันเสร็จเลยไว้เจอกัน
บ ครับพี่เดี๋ยวโทรมา
พี่บอลสวัสดีครับพี่บอล
มีคนสวัสดีกูว่ะเฮ้ยเป็นนายกไปแล้ว